เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า หน่วยการเรียนรู้ที่ สาม การค้นหาข้อมูล ตอนที่ สอง การค้นหาข้อมูล ครูผู้สอน นายพัฒนพล พอสำราญ โรงเรียนชินนุกูลวิทยา วิดีโอชุดนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อการเรียนการสอนรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ของโรงเรียนชินนุกูลวิทยาในการเรียนการสอนออนไลน์ช่วงโควิด สิบเก้า โดยไม่มีเจตนาทำซ้ำ ลอกเลียนแบบ และหารายได้แต่เพียงใด ซึ่งเนื้อหาในวิดีโอนี้อ้างอิงจากหนังสือเรียนรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ของสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ พวหน่วยการเรียนรู้ที่ สาม การค้นหาข้อมูล ซึ่งในหน่วยนี้เราจะมีทั้งหมด ห้า ตอนนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ที่จริงเราต้องเรียนวันที่ เก้า เดือนเก้า ครูหยกอาจจะจำผิดพลาดนะครับ ส่วนใส่ไปวันที่ แปด ที่เราเรียนแล้วก็คือเครือข่ายคอมพิวเตอร์ และในสัปดาห์นี้เราจะหาการค้นหาข้อมูลในตอนที่ สอง นะครับ การค้นหาข้อมูลนะครับ นักเรียนคิดว่าการค้นหาข้อมูลคืออะไร การลื้อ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 ค้นหา อย่างนี้ไม่ใช่นะครับ การค้นหาข้อมูล เมื่อนึกถึงการค้นหาเราต้องนึกถึงคำว่า Search Engine นะครับ Search Engine อ่ะ เดี๋ยวเราตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูหนังสือกันก่อนดีกว่า แล้วค่อยดูสื่อนอกห้องเรียนเนอะ หนังสือเราจะเรียนในหน้าที่ หนึ่งร้อยสอง นะครับ การค้นหาข้อมูล อ่า การเริ่มใช้อินเทอร์เน็ตครั้งแรกเนี่ย ถ้าเครื่องคอมพิวเตอร์เชื่อมต่อกับเครือข่ายใช่ไหม ก็จะต้องใช้โปรแกรมเปิดเข้าเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ซึ่งโปรแกรมในใช้ที่เราใช้กันเนี่ย ก็จะเป็น Google Chrome Internet Explorer หรืออะไรก็ได้ ใครที่ใช้ Apple ก็อาจจะเป็น Safari ได้หมดนะครับ อ่ะ ซึ่งในเนี้ยเราก็ต้องเข้าไปเว็บไซต์ เว็บไซต์ที่เราจะต้องรู้จักใช่ไหม เช่น Google อ่ะ ในหนังสือนะ เว็บไซต์สืบค้นข้อมูลที่ได้รับความนิยมคือ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม อ่า เว็บไซต์หรือเครื่องมือที่ใช้สืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตเนี่ย เรียกว่า Search Engine นี่ เห็นไหม Search Engine ที่เราเปิดอยู่ เครื่องมือนี้สามารถใช้ค้นหาข้อมูลได้มากมาย เมื่อเปิดเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช ขึ้นมา หน้าจอเว็บไซต์จะปรากฏภาพดังนี้ อ่ะ ตรงนี้เราพักไปก่อน พักที่หน้า หนึ่งร้อยสอง นะ เรามาดูตรงนี้กันก่อนนะครับ การค้นหาข้อมูล เราก็ต้องนึกถึง Search Engine และ Search Engine เนี่ย ที่นิยมจริงๆ ณ ปัจจุบันนะ ก็คือ Google อ่า Google เนี่ย เห็นไหม ครูหยกจะเอาไว้ตรงกลางเลย เพราะว่า เว็บไซต์นี้คนนิยมกันทั่วโลกใช้คำว่าทั่วโลกดีกว่า เพราะว่าประเทศไทยก็ใช้ ต่างประเทศใช้หมด จะมีอยู่ประเทศเดียวที่ไม่ใช้ Google อ่ะ เดี๋ยวครูหยกจะเปิดให้ดูนะครับ ปั๊บ การค้นหาข้อมูล นี่เว็บไซต์ ก็จะมีโลโก้เห็นไหม มี DuckDuckGo Ask Google Bing Yahoo และอ่านว่าอะไรเอ่ย B A I D U ไม่อ่านใบดุนะ อ่านว่าไปตู้ นี่ ประเทศต่างๆนะครับ ทั่วโลกจะใช้ Google ในการค้นหา แต่มีประเทศจีนที่เขาใช้ไปตู้นะครับ ในการค้นหาข้อมูล ซึ่งก็ค้นหาได้เหมือน Google แหละ เพราะว่าเป็น Search Engine ชนิดหนึ่ง อ่ะ Bing Bing คืออะไร ชื่อจริงๆ เต็มๆเขาชื่อว่า Microsoft Bing นะครับ และก็ Yahoo อันเนี้ยสามอันเนี้ยจะเป็นเขาเรียกว่าเว็บไซต์ Search Engine ที่แข่งขันกันอยู่นะครับสามเว็บไซต์ Google Bing และ Yahoo นะครับ ส่วน DuckDuckGo ก็มีคนนิยมบ้างบางส่วน ข้อดีคือเขาไม่มีโฆษณาเลยครับ นี่แหละคือข้อดีเขา ส่วน Ask นี่เอ่อมันจะมาตามพวกเว็บไซต์ที่เราดาวน์โหลดแฝงมา ไปตู้เช่นกันนะครับ ไปตู้ ถ้าใครดาวน์โหลดเว็บไซต์ เอ๊ะ ดาวน์โหลดเกมของจีน ใช้คำว่าเกมของประเทศจีนนะ จะแถมไปตู้มา อ่า นี่แหละครับ จะมี Ask และไปตู้เนี่ย มันจะมาแถมกับโปรแกรม บังคับใช้ อ่ะ เรามาดูตรงนี้กันก่อน อ่ะ Google Google ก็เป็นหนึ่งในที่เราใช้ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวนะมีมี Google อ่า Bing ให้ดูหน้าตาก่อน Bing Bing ปึ๊บ นี่ Microsoft Bing ก็เป็นการ Search Engine เหมือนกันเห็นไหมอันนี้คือ Search Engine อ่ะ เรามาดู Search Engine อีกตัวก็คืออะไรนะ อ่า มี Bing Yahoo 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 อ่า เดี๋ยวครูหยกจะเปิดทั้งหมด หก ตัวเลยละกันที่ครูหยกโชว์ไว้เมื่อกี้ Search Engine นะ อ่ะ อีกตัว A S K Ask เห็นไหมครับ เป็น Search Engine อีกประเภทหนึ่ง เป็น Search Engine เขาเรียกว่าบังคับใช้ดีกว่า เห็นไหม Daily Crossword แหมมีเกมให้เล่นด้วย อ่ะ ตัวต่อไป ไปตู้ ไปตู้นะครับ ไปตู้ นี่ เว็บไซต์เขานี่เป็นไง คล้ายๆ ประเทศของ Google เลยเห็นไหม นี่ Google นี่ไปตู้ ของเขาจะมี how one two three แถมมานะครับ ก็ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับ การใช้ไปตู้ควรระมัดระวังนิดนึงเนาะ เพราะว่า ทำอาจจะทำให้เครื่องช้าใช้คำว่าอาจจะนะเพราะว่าอันนี้ยัง ฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้อ่ะและเว็บไซต์สุดท้ายที่ใน PowerPoint เดี๋ยวเปิด PowerPoint อะไรเนี่ย DuckDuckGo อ่ะ DuckDuckGo D U C K DuckDuckGo นี่ DuckDuckGo ค้นหาด้วย Google นี่แหละ DuckDuckGo อ่าเห็นไหม ก็ DuckDuckGo นี้ เขาจะมีโฆษณาที่บอกว่าเหลือทนกับการถูกติดตามทางออนไลน์แล้วใช่ไหมเราช่วยได้นี่การค้นหาแบบส่วนตัวการบล็อกตัวติดตามการเข้ารหัสเว็บไซต์ นี่เห็นไหมครับ เขาก็การันตีว่า เวลาใช้งาน ไม่มีใครล้วงความลับได้แน่นอนไปตู้ล้วงความลับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากไม่แน่ใจ Yahoo นี่ เอ่อที่จริงอะ ครูหยกจะเล่าให้ฟังอยู่หนึ่งเรื่อง Google เนี่ยบริษัท Google เนี่ย เจ้าของ Google ใช่ไหมเขาทำเว็บอ่าเขาเรียกว่าทำโปรเจกต์จบ เขาก็ไปปรึกษา Yahoo Yahoo บอกว่า Google นายทำไม่ได้หรอกเว็บไซต์เนี้ยทำ Search Engine ไม่ได้สุดท้ายปัจจุบันเป็นไงล่ะครับ Google อันดับหนึ่งของ โลกครับอ่ะ ดังนั้นอย่างนี้เดี๋ยวลองค้นหาข้อมูลกันดีกว่า ค้นหาข้อมูลวิธีการค้นหาข้อมูลใน Search Engine นะครับเช่นเราอยากหาข้อมูลว่าอะไร อ่ะอาหารอาหารอาหารอ่ะพิมพ์ภาษาไทยเลย ถ้าเราพิมพ์คำว่าอาหาร ปั๊บมันจะขึ้นอย่างนี้นี่ ก็จะบอกว่า Google ต้องการที่จะทราบตำแหน่งคุณอ่ะอนุญาตนะครับอนุญาต นี่พอค้นหาอาหารเป็นไงครับมันก็จะขึ้นว่า อ่าเขาเรียกแผนที่ว่าร้านอาหารตรงไหนขายอะไร อ่าเว็บไซต์เกี่ยวกับอาหาร อ่านี่เห็นไหมสูตรอาหารอันนี้คือการค้นหาแบบ เขาเรียกว่าไม่ไม่ครอบคลุม อ่ะอาหารอะไรอ่ะเราอาจจะเป็นอาหารไทย อ่ะเราอยากรู้ข้อมูลอาหารไทยปั๊บ ก็เปลี่ยนใหม่แล้วมันก็จะเปลี่ยนการค้นหาใหม่อาหารไทย ซี เอ็น เอ็น เผยสี่สิบเมนูอาหารไทยเลิศรสนี่ อาหารไทย อ่ะเราจะเขาเรียกว่า บีบบีบเขาเรียกบีบบีบและการบีบให้มัน ชัดเจนขึ้นภาคอะไรดี คุยกชอบอาหารไทยภาค อีสานอ่าอีสาน นี่เจอละ อาหารไทยภาคอีสานอ้าวพอเราใส่คำว่าภาคอีสานปั๊บเป็นไงครับ มันก็จะขึ้นมาหมดเลยเห็นไหม ก็จะมีอะไรเนี่ยอาหารไทยภาคอีสาน แกงเนื้อใส่ฟักทองแกงไก่ใส่หน่อไม้ อันนี้ แกงเนื้อใส่ฟักทอง อ่าแถวบ้านครูยกเรียกว่าแกงหลอกครับแกงหลอกอืม เพราะว่าแกงส่วนมากจะไม่ใส่ฟักทองใช่ไหมฟักทองจะทำเป็นขนมหวานจึงเรียกว่าแกงหลอกจ้า อ่ะนี่นะครับ ไก่ย่างแบบวิเชียรบุรีอันนี้ก็ เป็นของอีสานนะครับ เพิ่งรู้เหมือนกัน อ่ะ เป็นไงครับ ตรงนี้สมมุติว่าเราอยากได้เมนู อ่า อันนี้เมนูเลยใช่ไหม สูตร อ่ะ ประวัตินี่เห็นไหม มันจะขึ้นวิธีการเนี่ยเห็นไหมครับ แล้วก็เว้นวรรค เว้นวรรคก็ได้ เว้นวรรค หรือไม่ก็ อันนี้ อ่า วิธีทำ วิธีทำ นี่เห็นไหม คุยกพิมพ์แค่วอลแวนขึ้นมาแล้ว วิธีทำปั๊บ นี่ สิบเอ็ด สูตรอาหารอีสาน รสเด็ดแซ่บนัว อ่ะ คุยกลองเข้าไป เป็นไงครับ มันก็จะขึ้นมาทุกอย่างจริงๆ แปลว่า Search Engine ของ Google เขา อ่ะ มาดี อ่ะ ดูนะ ตรงนี้ของ Google คุยกก็ Copy คำค้นของ Google เลย ง่ายๆ ไม่ต้องคิดอะไรมาก มาค้นหาใน Bing ครับ ค้นหาใน Bing วางปั๊บ ค้นหา ซึบ อ่า ขึ้นมาเหมือนกัน อันนี้ อ่า อันแรกคือ Cooking กระปุกนะครับ อันนี้อาจจะเป็นเกี่ยวกับ Google Site ละกัน ก็ ก็ค้นหาได้ดี พอได้ Yahoo ล่ะ ค้นหาได้ไหม เออ เรามาดู Yahoo ปั๊บ อ่า I love cooking อ่า ลองเข้าไปเป็นไง อืม ก็ ก็โอเคอยู่ อ่ะ แปลว่า Search Engine ของ Yahoo ก็โอเคอยู่นะ Ask ล่ะ Ask Ask ทดสอบ เออ ก็ อืม ไทย tourism dot org เออ อันนี้จะเกี่ยวกับภาคองค์กรภาครัฐ ไม่แสวงหาผลกำไร org นะ อืม ก็โอเค อ่ะ Ask โอเค น่าเจอ Yahoo เจอ อ่ะ ไปตู้ครับ ไปตู้ เว็บไซต์ที่น่ากลัวครับ ดูเว็บไซต์ชาวบ้านนะครับ เขาขึ้นโลโก้ ตรงนี้หมดนะ แต่เว็บไซต์ไปตู้สังเกตดีๆ เขาจะวิ่งวิ่งวิ่งกลม ไม่รู้เพราะอะไรนะครับ เดี๋ยว อาหารไทย ภาคอีสาน วิมาจากไหน เมื่อกี้ครูยกไม่ได้พิมพ์วินะ เอาใหม่วาง อ๋อ วิธีทำ อืม ถ้าทางจะไม่โอเคเนาะ อะไรเนี่ย My Love สอง ภาพลวงตา อืม ไม่โอเค ไม่โอเค เห็นไหมครับ ไปตู้ ค้นหาเว็บไซต์ของประเทศไทยไม่เจอนะครับ ลองดู DuckDuckGo ครับ DuckDuckGo เออ ครับ นี่ ข้อมูลของคุณไม่ได้มีไว้ขายที่ DuckDuckGo เราเห็นด้วย อ่า ถูกต้อง บล็อกการติดตามโฆษณา ก็มันจะเป็นคล้ายๆโฆษณาชวนเชื่อให้ติดตั้งโปรแกรมเขาเพื่อจะได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ก็จะเจอ N Love Cooking นะ ดูนะ คำค้นอันนี้ ของ DuckDuckGo เจอ Enlove อันบนสุด Ask เจอ Tourism อ่า Yahoo Enlove นะครับ อืม สิ่งที่จะเหมือนกันก็คือ Yahoo กับ DuckDuckGo เอ๊ะ แปลกๆอยู่นะ อ่ะครูหยกลองค้นหาอีกอันหนึ่ง ค้นหาคำว่า ยายบะ Y A I ยายบะ อ้าว นักเรียนระดับชั้นป .ห้า รู้จักไหมยายบะคืออะไร ยายบะ การ์ตูนละกัน กา อ่ะพิมพ์ภาษาไทยดีกว่า ยายบะภาษาอังกฤษแล้วก็การ์ตูน ปั๊บ นี่แล้วก็จะเจอยายบะการ์ตูนนะครับ อ่ะ ถ้าสมมุติเราอยากได้รูปภาพแล้วก็ไปที่คำว่าค้นรูปครับ จะเจอแล้วยายบะ อันนี้ยายบะเวอร์ชั่นครูยกนะ และยายบะเวอร์ชั่นปัจจุบันก็จะเป็นนี่ การ์ตูนเรื่องอะไรนะดาบพิฆาตอสูรหรือชื่ออีกชื่อก็เรียกว่ายายบะนั่นเองนะครับ วี โอ เห็นไหมครับ อ่า Google ก็จะมีให้เลือกหมวดหมู่ได้เลย นี่เมนูค้นรูปอะไรพวกนี้อ่ะ เรามาดู Bing ครับ Bing Bing ป๊าบ วางค้นหา เจอยายบะอะไร โอ้โห เขาอัปเดตมากครับ ไม่มีของเก่าเลย มีแต่ ดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะครับ อ่าดู Yahoo นะครับนะ Yahoo วาง อ่ะไม่มีรูปภาพโชว์เลยอ่ะเราอยากดูรูปภาพ ไปที่ Image อืออ่ะยังเจอครับยังการ์ตูนยายบะที่ครูหยกอยากหา อ๋อ Bing Bing ก็มีให้ค้นหารูปภาพ ดูซิมียายบะของรุ่นครูหยกไหมมีหนึ่งตอน อาร์คครับอาร์ค อาร์คเป็นไงอาร์ค ยายบะตูนปั๊บ อ้าว ไม่มีค้นรูปนะครับแปลว่า เวลาเราหารูปภาพนี่อาร์คตัดไปครับคุยกับตัดไปแล้วลบไปเลย ไปตู้อ่ะลองไปตู้บ้าง ยายบะการ์ตูนจะเจออะไรเจออะไรเนี่ย อะไรเนี่ยความประทับใจของครูป๊อปต่อการมาเยือนเมืองอู่ฮั่น ใช่ไหมอ่ะไม่ใช่เนาะอ่ะปิดไป อ่า ยายบะการ์ตูน ใน DuckDuckGo อ่ะตรงนี้เห็นไหมครับก็เจอแล้ว อ่าไทยแลนด์อ๋อค้นหาทุกภูมิภาค ความปลอดภัยอ่ะสมมติครูหยกอยากได้รูปภาพ อืมเดี๋ยวนะ ที่ครูหยกสงสัยก็คือยะอายะฮู กับ DuckDuckGo เนี่ยเขาจะคล้ายๆกันดูสิ รูปภาพ อ๋อไม่เหมือนนะไม่เหมือนแค่คล้ายกันแค่นั้นเอง นะครับรูปภาพ อ่า โอเค ก็แปลว่า เนี่ยคือ Search Engine อ๋อ ปิดท้าย Search Engine ของ อ่า อะไรนะ Google ห้าบวกห้า บวกห้าบวกห้า Enter ปั๊บ มันก็จะเป็นเครื่องคิดเลขด้วย เห็นไหม อ่ะ หรือไม่ เจ็ดสิบคูณสาม Enter ปั๊บ อ๋อ ครูหยกต้องไปที่คำว่าทั้งหมด เออ เจ็ดสิบคูณสามไปที่ทั้งหมด จะเป็นไงครับ เป็นเครื่องคิดเลขโชว์มา อ่ะ สิบ บวก อ่ะ สิบ ลบ สิบ คูณ สิบ และก็บวก สิบ Enter ครับ ได้เท่ากับลบแปดสิบนั่นเอง อ่า วันนี้ครูหยกไปเจอใน TikTok ก็ถามคำถามนี้ ก็ได้แปดลบแปดสิบนี่แหละ โอเค อ่ะ เรามากลับมา PowerPoint กันต่อ การค้นหาหมู่นะ อ่า นี่ครูหยกอธิบายทั้งหมดแล้วว่า แต่ละตัวเป็นไงเนาะ อ่าชอบ Google อ่า เรามาสู่หนังสือเห็นไหมครับ จากหน้าหนึ่งร้อยอ่าหนึ่งร้อยสามเห็นไหมครับ ก็จะเป็นการค้นหาแบบไม่เจาะจง ไอ้พวกนี้ครูหยก สอนในปะแกะไปเรียบร้อยแล้ว วิธีการค้นหาเนอะ อ่ะ นี่หน้าหนึ่งร้อยสี่หน้าหนึ่งร้อยสี่ดูซิ ถ้าต้องการค้นหาเฉพาะภาพ เห็นไหมครูหยกก็ไปเลือกคำว่ารูปภาพ อันนี้ก็สอนแล้วเนอะ อ่ะ ที่สำคัญสมมุติว่า Google Google มีข้อดีอยู่อย่างนะสำหรับครูหยกหาประจำแหละ สมมุติว่า อ่าครูหยกอยากได้เนื้อเพลง เออ แต่ไม่รู้ว่าเพลงเนี้ยมัน คือเพลงอะไร แต่ครูหยกจำได้ว่ามันร้องยังไง แค่นิดนิดหนึ่ง เช่น นกน้อยค่อยบินมาเดียวดาย อ่ะครูหยกก็พิมพ์นก น้อย อ่า คล้อยบินมาเดียวดาย อ่ะปุ๊บ เราเจอแล้ว เนื้อเพลงเห็นไหมมันจะจะเว้น วิธีการปุ๊บ เมื่อเราเจอแล้วนี่ปั๊บ เนื้อเพลงพระราชนิพนธ์ชะตาชีวิต อ่า ก็แปลว่าเพลงเมื่อสักครู่ที่ครูหยก จำได้เป็นเพลง อะไรเอ่ย เพลงพระราชนิพนธ์ชะตาชีวิตนั่นเองนะครับ อ่ะ หรือไม่ เราอยากค้นหาเพลงอื่นๆ เช่นอะไรนะ อาจจะเป็นเพลงเมื่อปีที่แล้ว เมื่อเราเหนื่อยล้า จงเดินเข้าป่า เออ เมื่อเราเหนื่อยล้า เมื่อ เรา เหนื่อยล้า อ่ะ จงเดินเข้าป่าปั๊บ อ้าวเราก็จะเจอเห็นไหมครับ Mac เชนมานา วันหนึ่งฉันดึงเข้าป่าอ่าแล้วก็จะเจอเห็นไหมครับ ก็แปลว่า Search Engine นะครับเราจะหาอะไรได้ทุกอย่าง แม้กระทั่ง แม้กระทั่งอ่ะ ครูหยกขอทดสอบครูหยกชอบตัวการ์ตูนอยู่หนึ่งตัวนะครับชื่อว่า Bad Bad สมรุ B A D เอ้ย อ่ะ Bad Bad T Z มารุ R ครูหยกอยากได้ รูป wallpaper เห็นไหมครับ เราก็จะเจอแล้ว ถ้าจะให้เด็ดกว่านั้นเราก็ต้องไปที่คำว่าค้นรูปครับ อ่าเห็นไหมครับ ครูหยกก็สามารถเอารูปนี้มาตั้งเป็น wallpaper ของคอมพิวเตอร์ได้อ่ะสมมุติว่า อันนี้เดี๋ยวนะ ครูหยกขอพักปุ๊บตรงนี้เห็นไหมครับหน้าจอหัวรกมาก ครูหยกอยากเป็นตรงนี้ปั๊บ อ่ะนี่ละกันคลิกขวาอ้าว โฆษณาครับโฆษณา ไม่ต้องตกใจครับเพราะว่าส่วนมากเว็บไซต์พวกนี้มันจะมีโฆษณานะครับ อ่า คลิกขวาปุ๊บ ปิด ปิดคลิกขวาอ่า วิธีการนะครับให้เราคลิกขวานะครับ คลิกขวาถ้าเราคลิกขวาแล้ว มันไม่ไม่เด้งไปที่หน้าไม่มีหน้าอื่นเด้งมาแล้วแปลว่าเราสามารถกดคำว่าดาวน์โหลดได้แล้ว ดาวน์โหลด wallpaper อ่าเห็นไหมครับมันก็จะมีปุ๊บ กดดาวน์โหลดได้ไหมลองดูซิ บางทีมันก็เป็น เรียกว่าโฆษณาแฝงหรือไม่ก็มัลแวร์ เราก็ต้องควรระวังนะครับตรงเนี้ยน่ากลัวที่สุด อ้าวโหลดไม่ได้โหลดไม่ได้ อะไรเนี่ย waiting โอ้ไม่ไม่ลงไม่ลงไม่ลง ก็เอาเป็นว่า นี่แหละคือวิธีการดาวน์โหลด อ่ะกลับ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 ไปที่ PowerPoint ดีกว่าเอาปิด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 อ๋อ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  ค้างละค้างละอ่ะ เรามาดูการบ้านดีกว่าของสัปดาห์นี้ ในสัปดาห์นี้ครูหยกก็ สอนวิธีการค้นหาข้อมูลเนาะ นักเรียนน่าจะค้นหาข้อมูลกันเป็นกันอยู่แล้วนะลองค้นหาดู เนาะ ก็ ครูหยกให้ทำแค่ ในนี้ละกันในหนังสือ ไม่เอาละ เปลี่ยนมั่งเปลี่ยนมั่ง หนังสือเดี๋ยวเขียนเยอะ การบ้านประจำวัน พฤหัสที่สิบหกกันยายนสองห้าหกสี่ มือถือสแกนเลยนะครับแล้วก็เขียนลงพิมพ์ลงไปเลย ซึ่งการบ้านก็จะมีทั้งหมดสาม หนึ่งข้อใหญ่สามข้อย่อยก็คือให้ตอบสามเว็บไซต์นะครับที่นักเรียน ใช้คำว่าสามเว็บไซต์ที่นักเรียน รู้จักเกี่ยวกับ Search Engine พิมพ์มานะ นอกเหนือจากที่ครูหยกสอนก็ได้ครูหยกสอนแค่หกตัว เอามาแค่สามใช่ไหม นอกจากหกได้ไหม ได้มีเยอะแยะมากมายนะครับ อ่ะ ต่อไป อ้าวครูหยกลืมเอาออกตรงนี้ อันนี้คือลิงก์เข้ากลุ่มไลน์ไว้สำหรับส่งงานนะครับ แคปหน้าจอส่งมาสำหรับคนที่ส่งมาแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โอเค ขอบคุณมากครับครูหยกก็ลงชื่อสำหรับคนที่ส่งงานหมดแล้วเนาะ อ่ะสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมาก ก็สวัสดีครับ อย่าลืมทำการบ้านและแคปหน้าจอส่งมา ใครที่ยังไม่อยู่กลุ่มไลน์รบกวนบอกเพื่อนด้วยเข้ามาในกลุ่มส่งงานนะครับ ในนี้เนาะ ส่งงานในกลุ่มไลน์อย่างเดียว ไม่รับส่งทางอีเมล ไม่รับส่งทางอื่นและเอานี้แหละให้มันเหมือนกัน เพราะว่าเหมือนว่านักเรียนทุกคนน่าจะส่งไลน์กันง่ายที่สุด โอเคนะครับ สวัสดีครับ เจอกันสัปดาห์หน้าจ้า